สวัสดีค่ะพบกับน้องก้อยเรืองแสนนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาฮอดอุบลเรียบร้อยแล้ว มาฮอดอุบลเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ที่มารับก็เหือมือออกพี่น้องสิเว้าสู่ฟัง เออแต่เพิ่นเพิ่นเป็นหยังเพิ่นก็สิตื่นเต้นแหน่เนาะแต่ว่าหนึ่งเพิ่นก็ท่าโดนเนาะก็เข้าใจอยู่ค่ะว่าน้องก็ท่าโดน สองแล้วก็ พ้อกันแต่ในโทรศัพท์เพิ่นว่าบัดมาพ้อโตเป็นเป็นเหงื่อมือออกว่าบ่ถูกแหม แต่มาฮอดจอดถึงขอบคุณทุกกำลังแรงใจกันแล้วกันค่ะพี่น้องที่ติดตามแล้วก็ผู้ที่ให้กำลังใจน้องก้อยตั้งแต่ ตั้งแต่ มื้อที่บัตรออกนะคะเนาะแต่ว่าก็มาฮอดอุบลมาฮอดจักหน่อยก็สิเดินทางไปฮอดคุณพ่อคุณแม่ก่อนสิไปฮอดก็เลยแวะซื้อดอกไม้ก่อนเพราะว่าตอนนี้มันอยู่หลังสนามบินเนาะค่ะเอาไปใส่หน้าบ้าน เสียงก็สิแหบแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่า อากาศมันเย็นแล้วก็พักผ่อนบ่เพียงพอ รับรองว่าม่วนแน่นอนมื้อนี้เอาผู้ใดเป็นตากล้องให้นี่นะ
ค่อยนี่แหล้วเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็พ่อเอ้ยไปแล้วรู้สึกแบบว่าดีใจหลายพี่น้อง จนสั่นแหม <laughs> เดือดจนเสียพ่อหมอลำ
พ่อหมอลำเหือมือออก อันความรู้สึกเป็นจั่งใดแหน่คะ
ตื่นเต้น ความรู้สึกก็ ก็ธรรมดาก็ตื่นเต้นนั่นแหละเนาะพี่น้องแบบว่าเรานัดกันมาหั้นนะแล้วมันล่าช้าหั้นนะพี่น้องเอ้ยบ่าวเป้ก็รู้สึกว่า อืมก็ท่าก็รอก็อยากเบิ่งเพราะว่าคุยทางโทรศัพท์มาก็หลายเดือนเพราะว่าเพิ่นก็ มีคุณงามความดีต่อบ่าวเป้นะพี่น้องเป็นผู้ใหญ่ที่สนับสนุนบ่าวเป้มาบ่าวเป้ก็เลยสิมาแล้วก็เลยตั้งใจอยู่ ที่อยู่ล่าช้าก็เบิ่งพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาต่อต่อเลย
<laughs>
ค่อยบ่
ก็บ่มีหยังอิหยังหลายดอกพี่น้อง
ค่อยบ่แม่นช่องนะ
แต่ว่าก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นที่ว่าเพิ่นท่าเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิมีของเซอร์ไพรส์เพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง
โอ้ยหาว่าเนาะ
อืมมีข้อยก็มีของเซอร์ไพรส์เจ้าอยู่เพราะว่าท่าข้อยก็โดนแล้ว
มีบ่ ครับ
แล้วก็ดูแลพ่อแม่ให้ค่ะ พี่น้องก็ถือว่า ดีเนาะบ่ได้ใช้แรงงานเพิ่นดอกพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดช่วย จริง ๆ แล้วบ่ได้เฮ็ดหยังดอกพ่อแม่น่ะก็บ่ได้เฮ็ดหยังเดะพี่น้อง แต่ว่าคำที่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเพิ่นอยู่ซื่อซื่อบ่เป็น
แม่นพี่น้อง
อันนาน่ะก็บ่ได้เฮ็ดข้าวก็ซื้อกินพี่น้องข้าวก็ซื้อเงินเดือนก็ให้เงินรายอาทิตย์ก็ให้บ่แม่นว่าบ่เลี้ยงดูพ่อแม่เดะแต่ว่าความว่าเป็นผู้เฒ่า บางเทื่อนี่สั่งของมาเทื่อละสี่ห้าพันเพิ่นเอาไปขายได้สี่ห้าร้อยบาทเพิ่นก็มีแรงเหลือกินเพิ่นก็เอาไปขายแบ่งเอาไปขายจั่งซี้นะหนูก็ยังงงกับพ่อแม่อยู่ว่าเลาคิดจั่งใดผู้เฒ่า
แม่น น้อง น้องก็ยังคิดว่าได้น้องยังคิดว่าโอ้การใช้ชีวิตของพ่อตู้แม่ตู้นี่ยายกับตานี่เรียบง่ายดีเป็นแบบว่า บ้านๆธรรมชาติดีเราละมักแบบนั้นนะ
เป็นบ้านบ้านอยู่แต่ว่าบางครั้งก็บ่อยากให้เฮ็ดหยังแต่ว่าความว่าเป็นผู้เฒ่าเพิ่นก็อยู่ซื่อซื่อบ่เป็น
แม่นก็แม่นอยู่
อย่างบักพริกนี่ ยามผู้อื่นเขาเฮ็ดกิโลละร้อยแม่หนูเฮ็ดกิโลละซาวบาท จ้างคนเก็บก็สิบบาทแล้วจะสิเฮ็ดให้หยังล่ะแม่
แม่นครับ มื้อนี้เราคิดไปคิดมาหั้นนะ
ก็เพิ่นก็อยู่ซื่อๆบ่ได้
ภูมิใจเดะ
เพิ่นอยู่ซื่อๆบ่ได้เพิ่นก็เอาเงินนี่ล่ะเป็นเป็นทุนลงทุน
เรา แม่น
เอาเงินที่ให้ไปลงทุน
เราก็ภูมิใจทางเอื้อยใด
แต่ว่า
มันภูมิใจ
มันก็ มันก็ภูมิใจก็จริงอยู่แต่ว่าเราก็บ่อยากให้เฮ็ดเนาะค่ะความ
บ่
ความทันสมัยเราก็บ่อยากให้เฮ็ดหยังแต่ว่าเพิ่นก็อดบ่ได้แล้วก็ว่าบ่ได้อีกเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าคันแม่นเว้าไปหลายก็ว่าพ่อแม่มีผู้เดียวเด้อลูกว่าซั้นพ่อแม่สิเฮ็ดหยังก็ช่างเพิ่นว่า อืมเว้ายากว่ากับพ่อเป็นแม่อ้างแต่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่
อ้าว สบายต่อ
โอเคค่ะพี่น้องพอหอมปากหอมคอพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
สำบายดี เอ้า เจ้าของช่อง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง
ติดตามต่อไปพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด หมอลำ หมอลำเสียงม่วนหั้นนะพี่น้อง มื้อหน้าบางทีเพิ่นสิอาจสิรำในช่องบ่าวเป้ให้ฟังก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามเบิ่งนำกัน
อืม